สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำยาวนะคะ มาเดินเล่นออกกำลังกายด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้น้ำยาวเต็มฝั่งเลยนะคะ น้ำเยอะนะคะวันนี้ บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ น้ำก็ใสด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีฝนตกมาหลายวันนะคะ น้ำจะนิ่งนะคะ เพราะว่าเรามีฝายกั้นน้ำไว้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยนะคะ บรรยากาศสวยมากท้องฟ้าสดใสค่ะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศริมน้ำยาวนะคะ สวยมากนะคะ ชอบมาเดินเล่นออกกำลังกายแถวนี้นะคะ เพราะว่า อากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็มองแล้วสบายตานะคะเพื่อนๆ ตามมานะคะเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ สะพานข้ามไป บ้านหนองลายลายต้านะคะ จะมีหมู่บ้านประมาณ เกือบ50หลังนะคะ เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะคะ แต่ เราเรียกกันว่าบ้านหลายต้านะคะ นี่ค่ะเป็นสะพานนะคะ สะพานที่คราวที่แล้วเรามาตักผักตบชวากันนะคะ ที่ใช้รถตักนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่มีผักตบชวาเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำเยอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บรรยากาศสวยมากค่ะ วิวสวยมากนะคะ เวลานี้ประมาณ9โมงนะคะ ก็มีแดดนะคะ แดด ไม่มีเขาว่าฝนจะตกนะคะ แต่น้ำเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะสะพานนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามนะคะ ฟังเพลงเหนือไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ FC เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ